เราดูไม่รู้กี่เดือน
หมดขวดหรือยังคะ เปิด
แนมแนมอุ้ย ทุกคนอึ้ง ภูมิใจ
มาทำมัดย้อมกันค่ะ วันนี้ KRU MAH จะพามาดูวิธีการผสมสีนะคะ อันนี้เป็นสีบาติกนะ ผสมแบบเยอะๆทำยังไง เพราะว่าพรุ่งนี้จะเอาไปสอนนักเรียนชั้นป.6 ค่ะ พรุ่งนี้นักเรียนป.6 จะทำผ้ามัดย้อมกัน วันนี้จะใช้เป็นสีบาติกนะคะ ผสมแบบเยอะๆทำยังไงไปดูกันค่ะ ตัดขวดน้ำมานะคะ ประมาณนี้ ชั่งผงสีกันนะคะ ขวดน้ำอันนี้ก็ประมาณ 13 กรัม เดี๋ยวกดให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ผงสีเข้าไป อันนี้ผสมสีฟ้าให้ดูนะ ให้ได้ 50 กรัมนะคะ 50 กรัมนี้จะใช้น้ำอยู่ที่ลิตรครึ่ง 16 35 นะคะ 50 กรัมนะ อันนี้เป็นของตัวสี ผงสีนะคะ 50 กรัมเราได้แล้วนะ แล้วก็ส่วนของน้ำนะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกอันนี้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ครึ่งลิตรนะ 500 ml นะคะ เป็นน้ำอุ่นประมาณ 40 องศานะคะ แล้วอีก 1 ลิตรเนี่ย ก็จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ไว้ในขวดเลย รวมกับน้ำอุ่นอีกครึ่งลิตร มันก็จะเป็นลิตรครึ่งนะคะ เราผสมเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำอุ่นนะคะ เทลงไปในนี้ได้เลย ในผงสีอันนี้เลยนะคะ แล้วก็กวนค่ะ หาไม้มากวนนะคะ กวนให้สีมันละลาย เดี๋ยวเราเทใส่ขวดน้ำอันนี้ขนาดลิตรครึ่งนะคะ เทผสมกันเลย เทลงไป เทเหลือไว้สักนิดก่อน รู้สึกว่าก้นมันยังละลายไม่หมดนะคะ ต้องดูให้ดีก่อนนะ พอดีไหมเนี่ย นี่จะเป็นสีฟ้านะคะ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วสีฟ้าหนึ่งสี
กึ่งนี่
เกือบหมดได้ไม่เป็นไร หมดได้ค่ะ หมดขวดนั้นได้
ไอ้น้ำจืดเรียกมาอย่างนั้น
ตัวหมดได้
หมดขวดได้ค่ะ
จริงเหรอ
แต่ว่าอย่าบีบแรงเกินเอามันที่ค่อยๆ
แล้วมันไม่ซึม มันไม่ซึมช้าๆอันนี้มันไม่ซึม
หาที่ให้ทั่ว ปัญหาคือให้ทั่วถึง
มันไม่ซึม
ให้ทั่วถึง
เราดูไม่รู้กี่เดือน
โอ้ได้มั้ย
เรามาดูเลย
เยี่ย
หมดขวดแล้วยังคะ
น้ำดื่มตามสเปซ
หมดขวดแล้วตั้งไว้แป๊บหนึ่งสัก10 นาทีเอา
เอามันหมดแล้วเหรอ อีกปะด้วยไม้อีกตาด้วยไม้
ตั้งไว้เดี๋ยวครูจะเทให้ใหม่ ไอ้นะเอามือขยำขยำหน่อยให้มันไปทั่วๆนั่นแหละ
ชื้น
ไอ้น้ำมึงถูกแล้ว
ขยำขยำหน่อย
วันนี้มันหนูดูมันสั่นเลย
น้ำเชื่อมโยมอย่าสั่นเลย
ขยำขยำหน่อยค่ะใครทำเสร็จแล้วขยำมันหน่อยนะคะเบาๆขยำหน่อย
กูทำไมมันเหนียวจังอะกู
แล้วก็เดี๋ยวไปล้างดูนะคะ
เจียม
ขยำให้มันบีบให้มันไปให้ทั่วหมดขวดได้ค่ะตัวหนึ่งขวดหนึ่งนั้นเลย
มันจะไม่ล้างมือเลย
ค่ะ
แต่ว่าขอทำไมอย่าหมดอย่า
เพราะว่านั้นมันขวดใหญ่
ในวัน
เอาให้ทั่ว
ตอนแรกหนูว่าจะทำเป็นสีรุ้งแต่ว่า หนูว่าไม่ได้แล้วกัน
แล้ว
ไม่มีสีเขียว
อ๋อแล้วครูบอกแล้วให้เอาเหลืองกับฟ้าผสมกัน
เนี่ย นึกว่ามันซาตะกู นึกว่ามันดีอู้รู้สีเขียวจะสวยเลย
อ๋อมันได้เขียวเนาะ บอกแล้วเอาเหลืองกับฟ้าผสมกันเป็นเขียว
ม่วงกับฟ้ากลายเป็นสีมิ้นท์เลยพี่เลย ชีด นะ คืออย่าเอาสีฟ้าล้วนหมายแควนเสื้อ
ลืมไปแล้ว
ตัวนี้ป่ะมา เลยถึงที่แต่ไม่เอาเครื่องหมวกอันนี้
เอาล้างให้หมดเลยค่ะให้ไปทั่วๆเลย เดี๋ยวพอล้างสักพักแกะยางนะ แล้วก็ล้างจริงจังเลย น่าจะเราไปก๊อกนู้นก็ได้ระวังมันกระเด็นใส่เสื้อ ขยำขยำเลยค่ะ เดี๋ยวพอมันเริ่มสักพักก็แกะสายยางออก งูที่ไหนอีกคะ
งูค่ะคุณคะ กูรู้กลัว
มันไปยัง
ตัวโอ๊ยไม่
มันไปแล้วมันไปแล้ว
น่ากลัวน่ากลัวมาก
เอาแกะเลยค่ะแกะสายยาง ระวังกระเด็นนะคะระวังกระเด็นใส่เสื้อนะเสื้อขาว ค่ะแกะเลยค่ะระวังมันกระเด็นใส่เสื้อนะคะ
แต่เดม อุ้ยสวย
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเคลียร์ข้างๆด้วย อ้าวมาแล้วเอาเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยว ระวังกระเด็นอ้าวเปิดสิเปิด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 
แดมแดมอุ้ย
มาแล้ว
ทุกคน พ่อหนูว่าถ้าไม่สวย
ไม่ให้ตังค์ใช่ไหมไม่ต้องมา
ไม่ต้องพากลับบ้านนะ
<laughs> ไม่สวยไม่ต้องพากลับบ้าน แล้วรอบนี้สวยหรือยังคะ
สวยแล้วค่ะ
เปิดน้ำไว้เบาๆเดี๋ยวขยะเก็บให้เกลี้ยงนะคะเอาขยำขยำเลยใส่ด้วยกันเลยค่ะมันไม่ติดแล้วเพราะว่าน้ำยากันสีตกมันออกหมดแล้ว แล้วเดี๋ยว
ครูคะ
เออ ของอาตมาสีดำเยอะค่ะ
คุณตาดีนะคะหนูใส่สีดำมาถ้าไม่ใส่สีดำนี่
อืม
ไอ้นะ
เออ
นะ
ภูมิใจ
เดี๋ยวอีกสองตัวทำตอนเย็นก็ได้นะ
อุ้ยสวย
ค่ะ
ไหนนะเปิดไมค์ซิเปิดไมค์ซิ
ตอนนี้ไม่เละแล้วค่ะ
ค่ะเป็นลายแล้วค่ะโอ้อันนี้ก็สวยอยู่นู่น แล้วทำไมไม่แกะล่ะคะ
ตอนนี้ทำไมลงกำลังใช่ไหมคุณครู
ค่ะไปลงกะละมังแล้วก็ไปล้างที่นู่นนะคะ นั่นได้อยู่ ฟ้าดำไหนลองกางซิกางเออได้ค่ะ อ๋อใช้ได้ของสวีนาก็สวย
ไปแล้วเดินชน
ล้างนี่เหรอ
อ้าวล้างค่ะล้าง ล้างล้างล้าง
สวย
อืม